สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Tom Rider Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์ตัวยึดจับมือถือ BMW กับ Forza 350 จากที่คลิปรีวิวที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าจะติดตั้งตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกันโดยละเอียดนะครับ หลังจากที่เราถอดอุปกรณ์ตัวขายึด GTR มานะครับ เพื่อที่จะใช้ในการติดกับอุปกรณ์ ตัวยึดจับของ BMW นะครับ เราต้องมาแกะในส่วนของชุด GTR ออกก่อนนะครับสำหรับการถอดประกอบในชุด GTR ผมได้เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ก็คงไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ต่อไปเราต้องแกะตัวนี้นะครับ ชิ้นนี้ออก โอเคชุดนี้ก็หลุดไปแล้วเราต้องการแค่ชุดตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาดูกัน ว่าชุดตัวนี้ จะใส่ได้กับไอ้ตัวนี้หรือเปล่า เนาะ อุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาก็จะเป็นมีชุด2ตัวนี้ แล้วก็มีสกรู นะครับ หลักการนะครับคือเราจะยึดกันประมาณ3จุดนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ใช้ตัวรองตัวที่มากับตัวของ ชุด BMW แค่ชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นประกบหลังไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็มาต่อกับในส่วนของชุดเหล็ก GTR 3 จุด เนาะตามภาพ แล้วก็ไขยึด อุปกรณ์ที่ไขยึด ตรงนี้ไซส์มันประมาณ 6.5 นะครับ 6.5 ต้องหาเบอร์ 6.5 มาซึ่งหายากอยู่ มันไม่ได้เบอร์ 7 หรือเบอร์ 6 เดี๋ยวเราจะมาไขยึดกัน ส่วนไอ้ตัวนี้ก็เบอร์ 2.5 นะครับ 6 เหลี่ยม แล้วก็ไขยึดกันด้วยกัน โอเค ในที่สุดเราก็ได้แล้วนะครับตัวที่เรายึดไว้นะครับก็จะมีด้วยกัน3จุดนะด้านหลัง ยึดตามผมนี้นะครับในรูปนี้นะครับ3จุดด้านหลัง ใส่ชิ้นเดียว ส่วนชิ้นนี้ไม่ต้องใส่ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีตัว6ตัว6เหลี่ยมเบอร์ 2.5 แล้วก็ไขควงปรับได้หรือว่าจะเป็นแหวนก็ได้ 6.5 หายากหน่อย นะ เมื่อได้ก็จะเป็นชุดอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกับชุดตัวนี้กัน นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวเส้นตรงอย่างนี้นะครับ แนวให้ฉากอย่างนี้ เวลาตั้ง เราก็จะได้อุปกรณ์ตั้งประมาณนี้ นะแล้วเดี๋ยวค่อยหักปรับอีกทีหนึ่งว่ายังไง นะ โอเค เบื้องต้นเมื่อได้ตัวนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันที่รถกัน หลังจากที่ถอดชุดหน้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องถอดต่อมาคือตัวไฟนะครับ ตัวไฟเริ่มจากน็อตสกรูด้านนี้นะ โอเค เราก็จะถอดชุดครอบไฟออกแล้วนะครับ เมื่อเราถอดชุดครอบไฟออกแล้วนะครับ เรียบร้อย คราวนี้เราจะมาถอดโคมไฟกันครับ โคมไฟเราต้องใช้ตัว T เบอร์ 10 นะครับ ตัว แหวนเบอร์ 10 นะครับ ให้เราสอดเข้าไปข้างในนะครับ สอดเข้าไปในรูนี้นะครับ ให้เราสอดเข้าไปในรูนี้นะครับ จะมีสกรูอยู่นะครับ ของโคมไฟ แล้วก็หมุน แต่วางตัวไปครับ โอเค จะได้ตัวนี้มา อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกัน โอเค สำหรับวิธีการถอดหัวไฟนะครับ ให้เราบีบตรงบริเวณนี้นะครับ มันก็จะถอดออกได้ บีบล้วงมือเข้าไปแล้วบีบตรงบริเวณนี้นะครับ ถึงจะถอดออกได้ โอเค เมื่อ หัวไฟออกมาแล้วนะครับ ตัวโคมไฟออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อในส่วนของ USB กัน สำหรับการต่อไฟ USB นะครับ ผมจะใช้ปลั๊กไฟเดิมที่เป็นตัวสายชาร์จนะครับ ใช้อุปกรณ์ที่จะต่อก็คือ ตัว เป็นตัว T-Tap นะครับ แท็บสายไฟจากตัวนี้นะครับ ต่อแล้วก็โยงขึ้นไปด้านบน นะ หลักการต่อนะครับ เดี๋ยวเราบีบสายตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ โอเค เมื่อเราบีบออกมาแล้ว สีม่วงที่เราเห็นเส้นนี้คือบวก สีเขียวคือขั้วลบนะครับ เนี่ย ถ้ามองดีๆมันจะมีเขียนไว้นะครับ ว่าตรงไหนบวกตรงไหนลบ ตรงที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ สีม่วงก็คือบวก บวกก็คือเส้นที่มีไฟนะครับ ถ้าเป็นต่อกับอุปกรณ์ของเราเนี่ย โดยส่วนมากสีแดงจะเป็นบวกนะครับ แล้วก็สีดำจะเป็นลบ หรือกาวเนาะ เดี๋ยวเราจะต่อแท็บกับตัวนี้ ที่เราต้องทำคือปอกสายไฟออกมานิดนึง เปิดไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องไปฉีกอะไรมาก เปิดไว้ เราใช้ตัวแท็บตัวนี้นะครับ2ตัว โอเค อย่างนี้ก็ได้ สีเขียวให้ลงตรงล็อกนี้ ตรงกลางล็อกนี้ แล้วก็กดปิด นะครับ สีแดง ก็เช่นกัน สีแดงให้ลงล็อก คนละแถวกันนะครับ อาจจะให้หันไปในทิศทางเดียวกันก็ได้ แล้วเราก็แท็บ เมื่อเราแท็บแล้วนะครับ ตอนนี้2อัน คราวนี้เราเอาสาย ชุดนี้นะครับ มาทำวิธีการ เป็นลักษณะ คล้ายๆกัน วิธีการใช้งานก็คือ เราพับอย่างนี้แล้วเราก็สอดไป แล้วเราก็ใช้ครีมบีบ เราก็ใช้ครีมบีบ เมื่อบีบเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถนำมาใช้ เสียบได้ทีนี้ไอ้ส่วนที่เหลือเราก็พันเทปสายสีดำ ปิดไว้นะครับ โอเคครับหลังจากที่ผมแท็บสายตัวสายไฟนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เส้นนี้คือสีแดงหรือสีชมพูนะครับก็จะเป็นขั้วบวกส่วนเส้นสีดำก็เป็นขั้วลบนะครับวิธีการร้อยสายนะครับ เราจะร้อยจาก ช่องข้างใต้นี้นะครับ ผ่านช่องนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นะครับ คือฝาครอบของตัวกระจกนั่นเอง ครับ ลอยขึ้นมา อย่าให้วงตัวนี้อยู่ด้านล่างต้องส่งมาด้วย โอเค เมื่อขึ้นมาแล้ว ครับ ตำแหน่งต่อมาที่เราจะเก็บสายก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับ ให้อ้อมไปด้านหลัง ตรงนี้นะครับ แล้วก็พาดเอาไว้ ไม่ต้องยาวมากเนาะ พาดประมาณนี้ นะอ้อมไปด้านหลังก่อน แล้วเราก็มาเสียบสายด้านล่าง สายด้านล่างที่เราแถบเอาไว้นะครับ เส้นนี้จะเป็นสีชมพู โอเคแล้วเส้นนี้สีดำ เส้นสีชมพูให้เสียบกับ ตัวเส้นสีม่วง สีชมพูเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนเส้นสีดำ ให้เสียบกับเส้นสีเขียว ซึ่งเป็นขั้วลบหรือกราว เนาะโอเคเมื่อแถบสายเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จ นะ แถบให้เรียบร้อยนะครับกดให้เรียบร้อย ส่วนสายที่เหลือเราสามารถ ดึงไว้เผื่อนะครับ แล้วที่เหลือเราก็เก็บ อาจจะ อิงไว้ในระบบตรงนี้ก็ได้ หรือพันไว้ด้วยกันก็ได้นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะเก็บสายหรือเก็บงานทั้งหมดนะครับผมแนะนำให้ทดสอบก่อนนะครับทดสอบว่าไฟเข้าหรือเปล่านะครับ ด้วยการต่อให้ปกตินะครับต่อตามปกติ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเสียบชาร์จกันดูว่ามันเข้าหรือเปล่า ครับ การชาร์จหรือการอะไรนะครับให้สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับแล้วค่อยเสียบ เข้ากับมือถือนะครับ เกิดไม่งั้นเกิด spark อุปกรณ์ก็จะชำรุดนะครับ สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ แล้วดูนะครับว่าไฟในระบบเนี่ยเข้าหรือเปล่า โอเคนะครับก็จะเห็นว่าตัวไฟชาร์จขึ้นตามปกติ เนาะ นะ เครื่องหมายชาร์จไฟขึ้นปกติเพราะฉะนั้นเราดึงออกได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการเก็บงานกัน ทั้งหมด คราวนี้เรามาใส่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เราต้องอ้อมสายมาก่อนนะครับ ให้สายอยู่ตำแหน่งนี้นะ แล้วเราค่อยใส่ ชุดนี้เข้าไป ครับ ให้เราอ้อมสายอย่างนี้นะครับ ขยับให้ตรง แล้วค่อยขัน โอเคครับ หลังจากที่เราตอบเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาทดสอบการใช้งานกันนะครับ ผมได้เสียบสายตัวที่เป็นแถมมากับชุดนะครับ เรามาลองดูกันว่ามันจะชาร์จเข้าหรือเปล่านะครับ เปิดไฟนะครับ แล้วก็ใส่มือถือไป โอเค แล้วเราก็เสียบด้วย USB Type C โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าการชาร์จ เครื่องหมายก็ขึ้นตามปกตินะครับ เครื่องหมายชาร์จนะครับ ถือว่าใช้การได้ปกติ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูว่ามันสั่นมากน้อยแค่ไหน เป็นไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ชมไปแล้วนะครับ สำหรับตัวชุดจับมือถือของ BMW แล้วก็วิธีการติดตั้งกับในส่วนของรถ Forza นะครับ ซึ่งจากการทดสอบใช้งานและก็การชาร์จเนี่ยผมรู้สึกว่าประทับใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ กับการใช้งานและก็ประสิทธิภาพนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำตามนะครับ ก็เชิญนะครับในส่วนของ ท่านอื่นที่ไม่มีตัว GTR ตัวนี้นะครับ ตัวชุดจับ GTR ตัวนี้นะครับแนะนำให้ใช้เป็นชุดของตัวชุดนี้แทนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีชุดจับ GTR ตัวนี้นะครับ วิธีการต่อก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ให้ นำมาต่อกับชุด ตำแหน่งบริเวณนี้นะครับ ยึดจับกับตัวน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น ชุดจับตัวชาร์จช่องชาร์จประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้แทนกันได้ แต่ว่าวิธีการเนี่ยก็จะต้องแกะชุดหน้าตรงนี้ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วก็โยงสายมาแทนที่จะโยงสายขึ้นข้างบนนะครับ โยงสายมาที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็สอดกันใต้แล้วก็ออกตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตรงนี้แทนนะครับ ตัวนี้ก็ประสิทธิภาพดีเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับที่ใครที่มีชุดจับ ยึดมือถือ GTR แนะนำตัวนี้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ